ชื่นชอบนะคะผ่านไปแล้วนะคะหลากหลายบทเพลงจากตั๊กแตนนะคะหวังว่าทุกเพลงที่ตั๊กแตนจัดคงจะถูกอกถูกใจแฟนๆทุกท่านนะคะโดยเฉพาะทางเจ้าภาพเนาะนะคะแม่แม่เห็นแม่เตรียมดอกไม้แล้ว แม่รักตั๊กแตนใช่ไหมหนูรู้นะ อะไรนะทำไมจะไม่รักล่ะหนูน่ารักจะตาย อะไรนะ ไม่เห็นมีหนึ่งแถมหนึ่งโถแม่นี่หนึ่งแถมสามแล้วนะคะ แม่จะมาหนึ่งแถมหนึ่งอะไรหนึ่งแถมหนึ่งมันล้าสมัยไปแล้วหนึ่งแถมสามแล้วค่ะแม่ขา เออ จ๋าว่าไงจ๊ะป๋า ป๋าชอบใช่ไหมคะ อะไรนะคะป๋า ชอบมากๆ ป๋าพูดอะไรอ่ะ หนูบอกแล้วว่าให้จดใส่แบงค์สีเทามา หนูฟังไม่รู้เรื่องกันนะเวลามันอยู่ไกลอ่ะ อ่าหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ไม่แถมหนึ่งแต่แถมสามไปแล้วแม่จ๋า เออสี่เลยเนี่ยเนี่ยผู้จัดการบอกสี่เลย นะอาฝากผู้จัดการนะคะ จ๋า นอนฟังเครื่องไฟลิขสิทธิ์ไม่ได้อะสิแม่ ใช่ใช่หนูหนูซื้อมาห้าเพลง หนูซื้อมาห้าเพลง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอล็อตล็อตใหม่อุ๊ยดีใจมีแต่คนชอบอ่ะเอาจริงๆอ่ะหนูก็วางแผนที่จะทำเพลงลูกทุ่งจ๋าเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็คือรอจังหวะรอเวลาแล้วก็รอเพลงด้วยเพราะว่าเพลงค่อนข้างหายากอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่มนทาเดินมาแล้วทุกคนค่ะปรบมือดังๆเลยค่ะ อ๋อหนูเห็นแล้วค่ะแม่จ๋าแม่แม่แกบอกว่าเมื่อกี้แบงค์ของเธอน่ะมันหลุดลงไปที่พื้นรีบเก็บยุคนี้เงินทองหายาก จ๋าแม่ แม่ร้องได้ปะล่ะ จีรักหรือจีหลอก ไม่เอา อะไรนะแม่
ก็ร้องเองได้ก็ไม่ต้องจ้างหนู
แรงมากแม่ ขอบคุณมากนะคะจริงๆอะจีรักจีหลอกหนูเตรียมไว้แล้วแหละแต่มันเป็นสคริปต์ท้ายๆแต่ถ้าแม่จะแซงคิวแบงค์เทามาก็วอไหว ไม่ต้องแซงหรอคะเอาแม่ไม่ใจร้อนแล้วเหรอ เนี่ยนะปรบมือดังๆให้กับแม่มนทาด้วยแม่น่ารักมากๆใส่เสื้อสีชมพูหวานแหววสวยที่สุดในงาน อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะเออไม่แซงสรุปแม่ไม่แซงพอบอกแบงค์เทาไม่แซง <laughs> ได้ค่ะแม่จ๋าเดี๋ยวจัดให้อยู่ในสคริปต์อยู่แล้วนะคะเพราะว่าพลาดไม่ได้แม่ก็ request มาตั้งแต่โทรศัพท์ไปหาผู้จัดการแล้วจีรักหรือจีหลอกนะลูกจีรักหรือจีหลอกโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาฟังเพลงช้าๆกันอีกสักสองเพลงก่อนเพลงของตั๊กแตนชลดานะฮะฝนต้องสาปนะคะ ถูกความหลังสาปให้เป็นคนรัก อยู่มิดที่ลับลับไกลจากความรับรู้ ถึงไม่เคยมีใครมา ตราหน้าว่าชู้ ก็ไม่ควร คู่พอกับคำว่า แฟน เป็นสวรรค์สั่งหรือนรกแล อกช้า เจ็บเมื่อรู้ว่าคนรักนั้นมีคนควงแขน เกลียดก็เต็มใจ อีกใจหนึ่งก็รักแสน คำว่าแฟนลับๆกลายเป็นให้ตั้งเข้า มา ตกเป็นฝนลงในอ้อมแขนเธอตอนไหนที่เธอต้องการก็พร้อมก็ยอมมาหาแม้ชั่วคืนชั่วครั้งชั่วคราวแล้วเศร้า จางไป เมื่อเธอคลายอ้อมแขนจากแดนลับๆก็พร้อมจะคืนกลับไป สู่ชายหาดละลอยละลอยล่องไหล กลับไปทะเล นา รอคำสั่งเธอ ให้กลายเป็นไอ ให้กลับคืนไปสู่ฟ้า ให้กลับมาเป็นฝน ตอนที่เธอ ต้องการ ตกเป็นฝนลงในอ้อมแขนเธอตอนไหนที่เธอต้องการก็พร้อมก็ยอมมาหาแม้ชั่วคืนชั่วครั้งชั่วคราวและเศร้า จางไป เมื่อเธอคลายอ้อมแขนจากแดนลับๆก็พร้อมจะคืนกลับไป สู่ชายหาดละลอยละลอยล่องไหล กลับไปทะเลนา รอคำสั่งเธอ ให้กลายเป็นไอ ให้กลับคืนไปสู่ฟ้า ให้กลับมาเป็นฝน ตอนที่เธอ ต้องการ เพื่อรอคำสั่งเธอ ให้กลายเป็นไอ ให้กลับคืนไปสู่ฟ้า จะกลับมาเป็นฝน ตอนที่เธอ ต้องการ ขอบคุณมากๆเลยนะคะฟังกันอย่าง